ตรงไหนกันนก
ไอ้ข้องใจว่าที่เก่า
ไปดิไปดิ
<laughs> เอาไอ้ อันนี้ไม่ลงแล้วฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนี้
นี่ ลงหาของแล้วค่อยไปฝั่งนู้น
ลงฝั่งบ้านใช่ไหม
อ่า ฝั่งนู้นแม่ง
ค่อยไปเปิดเซฟ
เดี๋ยวหาของได้แล้วค่อยไปเปิด เมื่อกี้ลงไปมีแต่บอท <laughs> ปืนก็ไม่มีคนตามมาอีก ไปไหนวะ
ขอให้มันไม่ได้ลูกซองพี่ถ้ามันไม่ได้ลูกซองผมชนะ ผมเป่าจิ้งฉุบเลยนะ
แม่งเอ้ย แม่งมีแต่ปืน sniper
สามผมชนะแล้ว ถ้ามันมีลูกซองคือผมแพ้ เป่าจิ้งฉุบเลยตั้นเก่ง
ใช่ใคร ลง ตอนแรกใครได้ลูกซองนี่ได้เปรียบชิบหาย
แต่ผมเดินกันไกลไปเจอกับกระดาษตรงนี้
ใช่ เมื่อกี้บนหลังคาแม่งมีแต่ sniper นัดเดียวโอ้โหเต็มเลย ยิงบอทอยู่นั่นน่ะ
ผมยังไม่พร้อมจ้ะ
เอ้ยมีกระสุน RPG ด้วย ผมไม่เห็นเจอปืน
เออ เออแต่ไม่เคยเจอปืน RPG เลยมีแต่มีกระสุน
นั่นดิ
ยังงงเลย <laughs> หรือว่ามันเป็นปืนพิเศษต้องไปปล้นในนั้นก็ไม่รู้นะ มันถอยห่างออกไปแล้วอ่ะ
เจอคนไหมตอนนี้ เห็นคนไหมพี่
เนี่ยเอาบิ๊กเนี่ยปืนลูกซองเนี่ย
เอาครับ
เห็นชอบใช้
ใช้ปืนนี้ดีกว่าฮะ ไอ้ปืนนี้ระยะใกล้ไม่โอเคเลยเวลายิงสับมันพี่นึกออกปะ
ใช่ มันขยับไปแล้วอ่ะสงสัยไม่กล้าเสี่ยงขยับหนีเราไปแล้ว
บอทเกิดยัง เราได้เก็บชาร์จ
เกิดแล้วเมื่อกี้ยิงตายไปตัวแล้ว แต่ตัวหัวหน้ายัง
เฮ้ยระเบิด ไอ้คน
ไหน
รอยเท้าอ่ะ เดี๋ยว
บอทเปล่า
เอาบอล
แล้วฮะ ให้โอกาสมันอีกรอบแล้วกัน
คนน่ะ
นะ
นั่นเนี่ยมันไม่มีเสียงถ้าบอทมันต้องมีเสียง มันต่อบอทเปล่าได้ยินเสียงเมื่อกี้
กบอยู่คนเดียวระวังนะผมลงแล้ว ยิงอะไรบอทเหรอ
บอท อ๋อไอ้ปืนเอามาใหม่มาสอง
เฮ้ยเสียงคนเดินด้วยระวัง
เนี่ยผมยิงนะบอท
อ๋อบอท
เพราะกล้องสแกนแล้วบอทมา เรา ไปไหนเนี่ยเรา
เสาอากาศป่ะอะไรมีเสาอากาศป่ะ
รอ เสาอากาศเกิด
เนี่ยชอบระเบิดที่หายวะ
อืม แต่เมื่อก่อนมันเป็น skill ให้กดไม่เหรอไอ้มองเห็นวงล่วงหน้าเนี่ย
แต่ skill ให้กดแต่ว่ามันมองเห็นวงเดียวไงที่เห็นถึงวงสุดท้ายเลยนึกออกปะ
อ๋อ เห็นสอง
นั่นแหละพี่ไม่เห็นเหรอผมคุณกดพี่ไม่เห็น พี่ต้องเห็นดิ
เห็นอยู่ แต่ไม่ได้กดดูแผนที่ใหญ่เลยไม่รู้ไงเห็นวงเดียว
อ๋อโอเค นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าวิ่งตามผมคิดว่าพี่ไม่เห็น
อืม งั้นไปไหมไปกดไหมอยู่ตรงไหน
ไป tower ไป
ไป
tower ตรงปั๊มน้ำมันตรงนู้นนะพี่
ไม่ทำไมผมคนเดียวไม่มี
ก็ อ่า
อันนี้คือโดนใจเลยพี่พอจับครั้งแรกแล้วมันใช่เลย
ยังไม่เที่ยงเลย
เนี่ยเจอใกล้ๆ400 เมตร พี่ซิ่งไปก่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตามไปให้ไปถึง
เอ้ากระเป๋าปืนกูไปไหนวะเนี่ย มันกบเก็บไปแล้วเหรอ
เป่าอะไรยัง
ว่าเมื่อกี้เห็นมีอันนึงไปไหนวะอ๋อนี่ได้ละ
อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ไง เดี๋ยวเก็บ
ที่นี่มีคน ผมแวะมารถอย่างเดียวเลยเนาะ ยืมก่อน
เฮ้ยเราเข้าวงเหลืองนี่ ระวังคนนะมี เราอยู่แถววงเหลืองเนี่ย อ๋อวงเหลืองมันหนีไปนู่นแล้วไม่มา มีการ์ดเยอะ มันกบยาทองยาทอง
ครับ เดี๋ยวผมไปเอาไปเรียน เอาใส่จ้ามาเปิด
อ๋อ ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ
ใช่ใช่ต้องตีจ้ามาเปิดที่เสา อ่า อ่า
ไหน แล้วไปยิง <laughs> ไปยิงทำไม
ล้อมันแตกวงนึงไง
เก็บ เก็บยังเนี่ย
เก็บแล้วเอ้าโดนยิง
ไอ้คน
โอ้ย เขาเพิ่งมาน่ะ เป็นตัวแล้ว148
เรียบร้อย
เป็นตัวเดียวตอนไหน
เก็บ
ข้างในตรงไหนวะ ได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ยทนายอยู่ไหนวะนี่เด็
ตายยัง
ยัง
หลังเอาไปแล้ว
หนีไม่สู้คน
ยิงเฉียดใบหูไม่หน่อยเดียวงี้ หาไม่เจออยู่ไหนข้างในมันเก็บเสียงไง
ไปพี่เข้าวง
ไอ้ตีนี้แน่ไอ้ตีเรากดบาวตี้มันเมื่อกี้แหละ <laughs> ไปวง
ตีเรียมาขึ้นนะคัน เอาอะไรป่ะผมมีกุญแจคู่นี้นี่สีทองนี่เอาป่ะ
โอ้ย
ผมมีนะ
อันนี้ไม่ชอบเลยเอานี้เนี่ยอยากได้อันนี้เนี่ยนี่
เอาอยากได้นี่เหรอต้องเอา
ปืนหัวร้อนที่มีดอกนึง
อ๋อมี
ลูกซองหัวร้อนชอบไหม
คันนี้มันดิฟแล้วเหมือนคันที่แล้วผมว่า พอดิฟแล้วมันพุ่งนะพี่
ยังไม่เคยลองเลย
เอาคันนี้ดิฟไม่เหมือนคันนู้นเนี่ยพุ่งเหมือนกัน
อ๋อ ไอ้แพทนี้มันไม่มี AI ให้จ้างเหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่ ผมเห็นเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้มีคนจ้างอยู่นะ
เห็น อ๋อ มันหายากมากเลย
เอาไหมของม่วง
ไม่ อยู่ในวงเลย
ของม่วงเอาไหมพี่
ไม่ ไปทางผ่านพี่เอาก็ได้นะ
คน โอ้ไม่ได้
วงต่อไปใกล้ด้วย นั่นในเสบียงสำรอง เราโดนยิง ตกจากที่สูง
อันนี้มีครบทุกอย่างแล้วปืนสองกระบอกไอ้ที่พุ่งแล้วก็กระเป๋าปืนแล้วก็ยาสองขวดบอกโอเคแล้ว <laughs> ไปเล่นกับตี้สุ่มบางคนนะแม่งพกแต่ปืนหกช่องมีแต่ปืนกันเลยอ่ะไม่รู้พก <laughs> มันกบพกแต่ปืนไหมเนี่ย
ผมโอเคแล้วตอนนี้
โอเค
พกแต่ปืนอย่างเดียวเลยไม่เก็บอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> พี่เก็บเยอะสุดนะ
<laughs>
เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงยิง
มีคนยิงมา
นู่นอยู่นู่นนู่นบนยอดต้นไม้
อยู่ไหนวะ วิธีกระสุนอยู่ไหนวะ
ยอดต้นไม้ยอดต้นไม้ตรงนู้นน่ะ
โอ้ดู วิธีกระสุนดู
ไม่มีปืนยิงไกลว่ะ
เอา โดนแล้ว
กระโดดไว้เลยกระโดดไว้กระโดดไว้
มันยิงแม่นอย่างวะ
มันกบอยู่ อย่าทำตัวให้ว่างกระโดดไว้
ถ้าเราไม่มีไอ้เฟิร์นนี่ถอยไหมเติมยาแล้วถอยไหม
เฮ้ยตรงนี้มีนี่ตรงนี้ตัวนี้ตัว
ข้างหลังอ่ะ
ไม่น่าจะบอด เราเติมยาแล้วกลับไหมถอยไหม
ไป
ถอยดีกว่า
มึงก็แม่นไป วงบีบนะ โอ้ยเยอะๆวะ
เดี๋ยววะ
ข้างบนข้างบน
ไปสลิงใหม่กัน
ไปไหนวะ ไปแล้ววะ
เข้าวงก่อนพี่ผมมาเติมยา
เอาวงเข้าวง เนี่ยเลื่อนสลิงไปเข้าวง
เฮ้ย ใครมาตัดหน้าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปอยู่ไหนวะ
นู่นเองไม่รู้ละ
อยู่ไหนวะ
ไปไกลแล้วไปฮะ
แม่
เข้าวงก่อน
เออตรงนี้มีมุมตอกพี่ มีคนบวกกัน
ไป
นี่บวกกันอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
อย่าโดนสามตัวพี่ โดนสองตัว เอาเลี่ยงแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เลี่ยงแล้วพี่เรียบร้อย อีกตัวของเพื่อนมันตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันบวกกันไหม
ใช่
ไปยังอยู่ไหน
เก็บปืนก่อนเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยมีคนยิงอะไรใส่อ๋อปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ยิงอย่างนู้น
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
อยู่กับผมเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยมันยิงผมแล้ว
โกงแรงอ่ะปืนเนี่ย
เออ
ไอตัวปอมปืนอ่ะโคตรโกง
อยู่นี่นี่
เก็บคืนด้วย เก็บคืนมา
ชุบก่อนดีกว่า ไปชุบก่อนดีกว่า แต่ลก
เดี๋ยวบิ๊กอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนวะใครยิงวะใครยิงใครยิง เดี๋ยวเอาจัดก่อนดีกว่า
แล้วตอนนี้มัน ชุบตรงนี้ไม่ได้ ต้องจัดของ
นี่
เดี๋ยว
วิ่งเหรอ
ขอบิ๊กตายเดี๋ยวแป๊บ
ไปยิงไปยิงไปยิงอยู่
โอ้โห ไปเลย
โอ้ไปดูละไอ้
หนีแล้ว
เอ้ย 30วิทันพี่30วิทันชุบ
เวเลย
ไป
ตรงนี้ทัน
จุบพี่ก่อนพี่ก่อน
เรามีเครื่องนี่หนีอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่กลัว
ใช่มีค้อนมีอะไรพวกนี้
มันกบมีนั่นเมื่อไหร่จรวดอะ
เอ้ย 19วิทันเปล่าเนี่ย
ปี
ไม่น่าทันแล้ว
ทัน มียาอยู่
อยู่ไหนวะ พี่ช่วยอยู่ไหนวะ
มันกบมีจรวดพุ่งหนีไหม
ปี
พี่เหมยจอยมา
ครับ
ได้เล่นกับพี่เหมยไหม
ได้
ไอพี่หมวยพี่หมวยไม่ใช่พี่เหมย
เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว อ๋อเห็นแล้ว
ตรวจเลยทุกทีเลย
ของพี่มันขึ้นช้าเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เอง บิ๊กกดเก็บของทันไหมล่ะ
ตามพี่ มันเลิกไปไหนหมดแล้ว
เสียใครโหนสลิงมึงกบขึ้นไปทำไมอ่ะเดี๋ยวลงมาก็เดี๋ยวตกมาเจ็บนะ
เวทเลย
<laughs> ขึ้นไปแล้วไม่มีทางลงอ่ะนะ
เฮ้ยเขาเลิกหมดแล้วเหรอ กินเด็ก
อุ้ย ชิบหายแล้ว
ถึงตัว
เสียใจเลยแต่เลิก อะไร
รีบทันป่ะ
เอาชนอีกชิบหายแล้วพี่ทันบอกผมนี่
นะ ทันป่ะ
ขวาไป
เดี๋ยว
ยาไม่มีเลยวะ
ผมก็เหลือขวดเดียวแล้วเนี่ย ขึ้นไปเหรอมันมีคนนั่นน่ะ
ยาบนบ้านเนี่ย ไม่น่ามีหรอกบนบ้านเนี่ย ยาวเว้ย
เฮ้ยติดอีกโอ้โหเรียบร้อยแล้วผมดาวแล้ว
ทันเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ดาวไม่ดาวพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่า เล่นมาต่อเดือดเลย
โหยาไม่มีเลยคุณกบ
มียา
มีแต่ยาพ่นน่ะ
อีกบ้านแล้วไปดิไปดิรถบ้านแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เข้าวงดีกว่าพี่ เฮ้ยข้างบนมีตะเลิฟนะ
ไม่มีเลย มีแต่ยาพ่นน่ะยาพ่นกระปุกเขียวอ่ะ
ผมมียาทออ่ะเดี๋ยวให้
ได้มาผมก็ไม่อยากใช้เลย
เอ้ยเนี่ย
ว่าจะขึ้นไปเอายาทองให้เราอะแหละมันไม่มีเลย
อยู่ไหน นี่ดีดิผมพี่อยู่ไหนอ่ะอยู่คนเรือ ไอ้คนวะคนวะนี่ไง
วงบีบแล้วนะพี่ ผมต้องเข้าวงก่อน มันมียาด้วยนะ
มีไอตัวนั้นที่ตายมีของ เอ้ยมียาด้วยเวยตัวเนี้ย บิ๊กเอยบิ๊กมาเอาเลยเนี่ยมียามีปืนพร้อมเลย
เฮ้ยมีคนนะมีคนนะข้างหน้าเรา
ปืนมีนะ
อ่า
เอาดิดิดิ
โอ้ยปืนทองกัน
ได้ยัง เจียยา
อ่ะ
นู่นมีคนอยู่นู่นตัวหนึ่ง
เจีย
เออตอนนี้มีแต่เลิฟปวดนะพี่
นู่นพุ่งไปนู่นแล้วตัวหนึ่งใครมีปืนไกลอะปืนไกล
ไม่มี เลย ไปจะได้
ไม่มี snipe ไอ้เหี้ย
ไปฟังพี่
จะลงไปบุกเลยเหรอ
บุกบุกเลยดิ
บุกเลยเหรอเราอยู่มุมนี้พออย่าไปบุก
อ่า โอเคโอเค
อยู่ในวงเลย
3-3แล้วพี่ให้มันวิ่งหาเราเหรอ
อ่า ไม่เดี๋ยวพี่จะไปล่อให้เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหน
แต่ที่เดียวเองนี่หว่า
ก็เหลือตัวเหลือมันกับเราแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ให้มันวิ่งหาเรา
แต่เราอยู่ในวงไว้ก่อน มันไปฮะ
งานมัน
เฮ้ย
คือตอนนี้มันยังไม่อยู่ในวงนี้
มันก็กระโดดกระโดดไว้นะระวังโดน
เอ้ยโดน
sniper กระโดดหยองหยางอย่างนั้น
เดี๋ยวผมหาอยู่ว่ามันดีไปไหน
อ่า มันตีเดียวกันก็ไม่รู้นะมันอยู่คนละที่กันเลยน่ะ
นู่นอยู่ตรงนู้นเร็ว
โน่นอยู่ในน้ำตัวนึงวะน่ะ
เราอยู่ในวง
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ เดี๋ยวหลอนไปหลอนไปมันกบมันใบไม้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
<laughs> ไม่ใช่นะอยู่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นมีแน่ในตึกกันน่ะ น่ามันคนละตี้กันนี่หว่ามันยิงกันเองกันน่ะ
เนี่ยวงบีบแล้ววงบีบแล้วบีบแล้วรอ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 
ปล่อย มีเศษเราได้เปรียบ แต่ว่ามีสองตี้เศษ
มีตี้เป็นตี้เศษแล้วมันยิงกันเองอยู่ในบ้านน่ะ
เดี๋ยวมันต้องวิ่งมา
ไงเราได้เปรียบอยู่แล้ว
เนี่ย ใครมีปืนไกลส่องรอเลย
ไปดิ เราไปรอในวงดีกว่า
ผมเสียดายมีมงตอกไอ้ยา
กระเป๋าเราก็มีโห
มันต้องวิ่งมานี่ วิ่งมาทางไหนเนาะ
เอาดิกระเป๋าปืนเราก็
เมื่อกี้มันหลบเข้าไปในนี้ไหมเหรอเห็นวิ่งไปในเนี้ย
เอ้ยมันมาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วแล้ว
ไป เอาวงดีกว่า
เลย เลยครับ ก็ ตาย
เข้าทีเฉยเลยเว้ย
เรียบร้อย